จ้ะมาจ้ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มีแจ่วปลาเด้อค่ะเด้อ วันนี้มีแจ่วปลาจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า มาเด้อมากินแจ่วปลานำกันเด้อค่ะเด้อแจ่วปลา อืม นัวมาก ใส่ปลาร้าพี่ไม้ภิรมย์พรนะคะ อืม อ่ะ อ้าม อืม แซ่บขนาดนะคะ นี่ มีผักกินกับผัก แล้วก็มีแจ่วปลานะคะ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บ กินผู้เดียว กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว ต้องหาหมู่กินนะคะ อืม กินกับขนมเส้นพร้อม กินกับข้าวพร้อม เป็นสองแบบเลย ดีบ่เอาขนมปังมากินนำพร้อม <laughs> อืม แซ่บคัก หาหมู่กินข้าวกับแจ่วปลานำเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บอีหลี ผักตอยแล้วเด้อบัดนี้ อ่า อืม แซ่บขนาด ตักแจ่วปลาใส่ ขนมเส้นใส่ อ้าว เป็นเมี่ยงแล้วเด้อบัดเนี้ย กินแบบเป็นเมี่ยงเลยนะคะ อืม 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 แซ่บ สุดๆ วันศุกร์แล้ว สบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ อ้าว อืม ทางนี้ขอขอโตไป ซดแจ่วปลาผู้เดียวกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ